เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้อยู่ใน กาชาของ ชิเอลกับ โลกะนะฮะกาชาซับเวย์ มาวันที่ 6 ถึงวันที่ 15 เดือน 1 นะครับ ซึ่งเขาก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วผม เสียงไม่ค่อยดีนะ เป็นหวัดช่วงนี้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกนะฮะรวมๆปนๆกันอยู่เลย ในตู้ฮะ <coughs> ก็จะมีเด็ดๆคือชิเอลกับโลกะ2ตัวนี้ก็ถือว่าเก่ง ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ดีเล่นง่าย เมื่อก่อนออกมาแต่ว่าโดนตู้อื่นมากบนะฮะนั่นก็คือ ออกมาแล้วเหมือนจะดี แต่ว่าตู้อื่นดันมาแบบมากบเร็วมากๆเลย ยังไม่ทันที่จะได้ว้าวอะไรกันมากมายนะ กำลังจะดังโดนดับซะก่อนนะประมาณนั้นนะ ในตู้ก็จะมี ตัวดีๆหลายตัวครับ ซึ่งในตู้ก็เป็นตัวที่ไม่เก่ามากนะ เรทก็ปกตินะฮะ เรทปกติ 150การเปิดมี26 สเต็ป เดี๋ยวเรามาที่ดูกันที่ตัวหลังตู้ก่อน อันดับแรกครับเป็นสุกิชิมะฟ้า ตัวนี้เป็นหนึ่งใน PVP ที่ยังแข็งแกร่งอยู่ท็อป ในขณะนี้นะฮะสำหรับไร้สังกัดสังหารสแตนลิเทิล รู้สึกจะทำมาสังหาร ไอ้ลูกน้องยูฮบัตอะที่ว่ามันถือดาบอะสีแดงตัวนั้นนะ จำไม่ได้หรอกว่ามันชื่ออะไร คุ้นๆติดอยู่ในปากแต่นึกไม่ออก ไม่อ่อนแรงนะครับลดค่าป้องกัน ยืดเวลาท่าเสริมพลัง super armor ครับเฉพาะต่อสู้ไร้เทียมทานชั่วขณะตอนเริ่มฮะ ถือว่าดีครับ ต่อไปเป็น คูโกะแดง คูโกะแดงตัวนี้ไร้สังกัดสังหารอารันคาครับลิงก์ดีความเสียหายถ้าโจมตีปกติถึง 25% เลย ลดค่าป้องกันครับยกเลิกการโจมตี ซ้ำ ขณะล้มสำหรับ คูโกะนะ สุกิชิมะนะถ้าเกิด ใครมีทีม PVP ที่ไม่ค่อยจะดีพอผมว่าแนะนำให้เอาไปเล่นนะ แต่ถ้าเรามีดีมากๆแล้วก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเอาเขาไปก็ได้เพราะว่าเขาเริ่มที่จะ แบบกล่าวฟอตัวอื่นๆนะถ้าเทียบกันตัวสมัยนี้มันมีตัวแบบ PVP ใหม่ๆมาเยอะอยู่ แต่มันก็ยังไม่ได้เอามาแทนซึกิชิมะนะครับเพราะว่า ไร้สังกัดอะไรประมาณนี้มียูฮาบักนะฮะไร้สังกัดม่วงอันนั้นมาแทนซึกิชิมะละ แต่ก็เหมือนยูฮาบักม่วงจะไปแพ้ทาง หมานะหมา เพราะว่าหมา มีกัน2สถานะเลย โอเคต่อไปเป็นมายูริเขียวครับมายูริเขียวตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารเอสปาดาครับ ไม่ติดอ่อนแรง ไม่ตายอ่อนแรงแล้วก็ฟื้นคืนชีพทีมได้1ครั้งครับตัวเขาเองก็ไม่ติดอ่อนแรงด้วยแล้วก็เป็นตัว drop หยาดน้ำ สีฟ้า 17% เลย สำหรับ มายุริเขียวตัวนี้ต่อไปเป็นคานอจิส้มครับตัวนี้มีดีคือ2ผู้สังหารครับ ไร้สังกัดสังหารฮอนโรและอลันคาครับหลบหลีกความเสียหายจากฮอนโลครับ เอ้ยไม่ใช่ดิบล็อกการหลบหลีกของฮอนโลไม่ติดแข็งอลันคาและฮอนโลสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับยกเลิกการ์ด ดีตรงที่อลันคาและฮอนโลนะฮะปกติเราจะเห็นแค่ตัวละครสีส้มหรือว่าอลันคาหรือว่าอะไรแค่อย่างเดียวนะ แต่ลุงคันออนจิแกมี2อันนั่นก็คืออลันคาและฮอนโลสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้นฮะ นี่เป็นข้อดีของลุงคันออนจินะ แรกๆมาก็เห็นใช้อยู่หลังๆก็รู้สึกจะแบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรแล้วเหมือนกันแต่หอคอยใช้แน่ครับตัวพวกนี้ ต่อไปเป็นอิชิดะเขียวครับตัวนี้เป็นมนุษย์ควินซี่สังหารฮอนโลครับ ฮอนโลสีฟ้าติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็เป็นตัว drop น้ำหอมเล็กสีฟ้าเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นกันแบบเยอะอยู่นะเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด raid boss มีโบนัส เวียนเวียนมาครับตัวนี้ได้ใช้แน่นอนเราจะเห็นกันบ่อยใน raid boss แน่นอน raid boss เรามักจะเห็นตัวที่ว่าโบนัสเล่นนะหรือว่าตัวที่น้ำหอมเล่นแล้วถ้า โบนัสนั้นเป็นตัว drop น้ำหอมพอดีคุณก็จะเห็นตัว drop น้ำหอมเยอะหน่อยในสำหรับ raid boss นะฮะ ต่อไปเป็น อุราฮาระแดงครับตัวนี้ อุราฮาระแดงยมทูตสังหารยมทูตฮะติด2สถานะนั่นก็คือเหน็บชาและแผลฉกรรจ์ ไม่ติดสถานะ ทั้งหมดครับตัวเขาเองไม่ติดอะไรเลยโดนไฟโดนอะไรก็ไม่ติดครับ ตอนออกมาแรกๆคือแบบโอ้โหแม่งแรงจริงโกงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แบบนั้นเลย บล็อก รบของยมทูตฮะ บล็อกการหลบหลีกของยมทูต แรงขึ้น 80% เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติแล้วก็เล่นง่ายครับมียกเลิกการ์ดถ้า2มี vortex ด้วยนะ vortex ติดตามแบบอิชิดะฟูบิงหรือว่าโทเซนม่วง ที่เพิ่งออกไปนะฮะนั่นแหละ ติดตามเลย สำหรับ vortex เขาถ้า2นะฮะ ถือว่าดี ต่อไปเป็นชินจิส้มฮะ <coughs> ชินจิส้มนิยายตัวนี้ หัวหน้าหน่วยฮอลโลสังหารอลันคาครับ ไม่ติดไฟไม่ติดแข็งทีมปาร์ตี้หัวหน้าหน่วยสีส้ม skill แรงขึ้น 20% และเมื่อเลือดเต็มแรงขึ้นอีก 20%สะท้อนกลับและฟื้นฟูครับสำหรับชินจิส้มตัวนี้ โดยปกติก็ถือว่าแรงแต่ว่ามี passive ที่ว่า แรงขึ้น 30 เอ้ยแรงขึ้น 20 กับเลือดเต็ม 20 ทำให้เขาแรงมากๆ ต่อไปเป็นซาเอลอพอลโลตัวนี้ ไม้ตายรู้สึกจะติด แผลฉกรรจ์แล้วก็ เผาไหม้ มีเลือดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ SP 852 เป็นสาย SP นะ สังกัดอารันคา สังหารอารันคาซะด้วยนะฮะ ถือว่าแจ๋ว ลิงก์ลด cool time ถ้าโจมตีแรงแค่ 12% นะฮะ ตัวใหม่ๆรู้สึกจะทำมา 12 นะ ไม่ค่อยทำมา 14 นะ 14 หายากพอสมควรเลย passive ครับ ติดเผาไหม้และแผลฉกรรจ์ทุกๆ 5 วินาที จำนวนหลบฉุกเฉินบวก1ทะลุการ์ดการบล็อกถ้าโจมตีสีน้ำเงินหรือว่าไม่สนกติกาครับ สีน้ำเงินตีเข้าหมดฮะ ที่เขาบอกว่าถ้าโจมตีสีน้ำเงินไม่ได้ผล แต่ว่าซาเอล เอ้ยชิเอลตัวนี้ ตีได้ผลหมดฮะ ต่อไปเป็น ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20 ขอบเขตแรง 20 ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 40 ฮิต แรงบวก1ความเสียหายไม่ตาย 40 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วินาที เมื่อศัตรูติดสถานะแผลฉกรรจ์บวก 60 ไฟไหม้อีก 40 drop น้ำหอม ใหญ่ สีส้มบวก5ฮะ แล้วก็ศัตรูสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้น อันนี้คือ แอบสงสัยอยู่นะว่าทำไมถึง drop น้ำหอมใหญ่อย่างเดียวแล้วน้ำหอมเล็กไม่ drop หรือประมาณนี้ฮะ ยังงงๆอยู่นะ แต่ก็คือมันคงเป็นตัวใหม่อะที่แบบทำอะไรมาที่มันแปลกๆหน่อยเพราะตัวเก่าๆมันก็แบบทำมา drop น้ำหอมเล็กอย่างเดียวเหมือนกันนะ ตัวใหม่ๆมันก็เลยอาจจะทำมาแบบ drop น้ำหอมใหญ่อย่างเดียวบ้างนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกตัวใหม่ๆจะทำมา drop หมดเลยนะ ใหญ่เล็กแล้วก็หยาดน้ำครบวงจรไปเลยนะฮะ มันคงรีบไปหน่อยแหละผมว่า ถ้าทำใหญ่อย่างเดียวมาก่อนก็ได้นะ มันแบบยืดเวลาไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกัน สำหรับตัวนี้ก็แรงเป็นตัวที่แรงตัวหนึ่งแรงมาก ไม่ต้องห่วงครับว่าจะเล่นไม่ได้เล่นไม่ดี อันนี้คือได้ไปคือดีแน่นอนครับ ไม่ต้องไปคิดมากครับ ต่อไปเป็นโลกะฮะ โลกะเขียวตัวนี้สังกัดอลันคาครับผู้สังหารฮอลโลครับ มี status ที่ดีครับ ทุกอย่างดีหมด แล้วก็เป็นสาย SP SP สูงถึง 847 เลย 847 ถือว่าแรงนะในตัวใหม่ๆ ถ้าแบบ 800 นิดๆอะไรเนี้ยถือว่าอ่อนแล้วแต่ว่าตัวใหม่ๆคงไม่มีแบบนั้นนะฮะ ผู้สังหารฮอนโดครับไม้ตายสิสถานะอ่อนแรงแล้วก็มีไตเกิดทีมปาร์ตี้ได้1ครั้งครับ ลิงก์ลดคุณทานธาตุโจมตีแรง 12% เพิ่มระยะหลบฉุกเฉินสำหรับ passive นะฮะ ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้าซิมเมื่อเลือดเต็มนะฮะ skill แรงขึ้น 40% อันนี้ถือว่าเยอะครับแรงมากๆครับ ability ที่มีโอกาสได้ครับความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 20 ขอบเขตแรง 20แรง 40 ฮิตแรงบวก1ความเสียหาย ทำให้ตาย 40 เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาทีครับจำนวนหลบฉุกเฉินบวก 2โจมตีทะลุกาด การบล็อกค่าโจมตีสีน้ำเงินหรือว่าไม่สนกติกานะครับสีน้ำเงินไม่ได้ผลแต่เขาตีได้ผลเหมือนกันอันนี้แล้วก็แชร์การกันสถานะ แชร์การกันสถานะถือว่าดีฮะเราต้องไปยืนบ่ออะไรก็ได้เพื่อนก็จะไม่ติดนะฮะ เราโดนไฟมาเพื่อนก็ไม่ติดไฟฮะเราก็ไม่ติดเหมือนกัน อันนี้เป็น ability ที่ดีต่อไปเป็นพลังกดดันวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติฮะ อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตัวเองแรงโคตรๆนะ และเขายังเป็นตัวสังเวียนด้วยนะฮะสังเวียน นั่นก็คือ เลเวล1 2 5และ10ครับเพิ่มค่า status ทั้งหมดบวก10ได้รับ item เสริมพลังเริ่มบวก2ฮิต โจมตีแรงบวก1จำนวนครั้งการใช้ท่าไม้ตายบวก10อัพไปถึง10เราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้2ครั้งฮะ ถือว่าแจ๋ว สำหรับโลกะตัวนี้ ครับเครื่องเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู1รอบนะ ดวงผมว่ามันดีอยู่แล้วยังไงก็ต้องได้แหละ ผีเสื้อ1ตัว2ตัว ลุงฮะ2ตัวแต่มีลุงฮะสุดครับ
難儀なこっちゃで。
ลำบากมากเลยล่ะที่ต้องแบกรับสิ่งต่างๆชินจิฮะ
いろんなもん背負わなあかんのやからな。
ครับฮิราโกะชินจิ ตัวเดียวหรือเปล่านะ ตัวเดียวใช่ไหม น่าจะตัวเดียวนะ ตัวเดียว ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวจริงด้วยฮะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าดีฮะ เปิด1ครั้งได้เลยถือว่าดีฮะเพราะปกติเราจะไปได้ใน step ที่5นะแต่เราเปิด step ที่1เราได้อันนี้ถือว่าดวงดีครับ โอเคดวงดีสุดๆอย่างนี้ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ